สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะ มือนี้เฮากะกำลังแต่งหน้าทำผมนะคะ ให้ช่างมาแต่งหน้าทำผมให้ วันนี้นางจะไป องคลักษ์ <laughs> ไปเจอกันไหนเด้อค่ะ อยู่องคลักษ์อยู่วัดคลองยี่สิบสี่ตำบลอีหยังก่อนฮะ
ตำบลศรีษะกะบือ
ศีสะอีหยังสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ศรีษะกะบือ
ฮะ
ศรีษะกะบือ
ศรีสะกะบืออำเภอองครักษ์จังหวัดอยุธยา
นครนายก
เอ้ยว่า นครนายกว่าหรืออย่างเออประมาณนั้นแหละค่ะ
นครนายก
<laughs> จือบ่ได้ ค่ะตอนนี้นางก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มีพี่ๆช่างทำผมมาทำให้ด้วย ไก่เลี้ยวไก่เลี้ยวผู้ใดอยากมาหาน้องแอมนะคะ ก็มาหากันได้เลยเด้อ มาหากันได้เลย อยู่วัดนะคะทุกคน นางขึ้นเวทีกี่ทุ่มเกาะ
สองทุ่ม
สองทุ่มเท่าไหร่คะ
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง วันนี้เจอพี่อาร์มด้วย อาร์มชุติมา
พี่อาร์มชุติมาใช่ไหม
ใช่แอมไปเปิดสองคน
อือหือ วันนี้เฮ้ยสวยอ่ะเซตหนาแบบสวยๆแบบแบบดิเพื่อนนะ <laughs> สาว วาย ทู เค นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เฮากลับมา แต่งตัว ทำผมเสร็จนี้เราก็จะออกเดินทางเลย นะคะ ไปที่วัดคลองที่ยี่สิบสี่กันเลย ผู้ใดอยากไปเบิ่งน้องเนาะค่ะ ก็สามารถตามกันไปได้เลยเด้อน้องขึ้นเวทีในมือนี่เนาะค่ะ วันที่เอ่อยี่สิบนี่แหละค่ะ ตอน สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคน เฮากลับไปเบิ่งน้องได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแต่งตัวทำผมเสร็จให้น้องทำผมเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า นางจะใส่ชุดสีอะไร มีอยู่สองสีให้เลือก ดูว่านางจะเลือกสีอะไรนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนนางแต่งตัวเสร็จเลย <gasps> เสร็จแล้วนะคะทุกคน อืม เลิศ สวยค่ะ สีชมพู <laughs> นางบอกว่าชุดหากินคือสีชมพูนะคะ
สี่สิบสอง
ทุกคน เรียบร้อย พี่ช่างก็
ชุดที่ไม่มีไม่ไม่มีจัดให้ส่งมา
เสร็จแล้วนะคะ
อ่าบอก
แมนมาสุดมา
<laughs>
น่าจะมีสุดมา
มันสิมีสุดมาของไผของมันเด้
นี่เลยนะคะ
นี่นี่ลุงอ้วนมาแล้ว
ลุงเนี่ยลุงว่าอะไรก็ถ่ายมาแล้วค่ะ <laughs> ผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถที่จะแบบว่าติดต่อช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะคะ ฝากเบอร์บอเพื่อมีผู้ใดสนใจอ่านงานแบบแต่งสวยๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คุณพี่คนสวย
จำเบอร์บ่ได้
จำเบอร์บ่ได้ <laughs> นี่แหละเราขึ้นอยู่แล้ววะคือ
เข้าไปในเพจเลยค่ะกาฟิลเมคอัพ
อ่า เข้าไปในเฟซเลยนะคะ พี่กาฟิลเมคอัพนะคะ
เดี๋ยว แม่แอมจะโพสต์รูปอยู่เอาหารูป
ใช่สวยมากพี่แต่งตัวสวย
เออ ช่องลุงอ้วน โอ้ตัวไทยเหรอ
นี่เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ บัตรที่นี่เฮากะเรียบร้อยแล้วเด้อ
ไม่ยิบเอาถุงมือ
เสร็จงานแล้วอะไรคะ
ตาม
เฮากะแต่งตัวแล้วแล้วเฮากะพร้อมจะเดินทางแล้วนะคะ ทุกคน ไปเด้อค่ะเด้อที่ไอไปที่วัดคลองยี่สิบสี่นะคะตำบลอะไรกระบือกระบือสักอย่าง
จากกู
จำบ่ได้ละค่ะ อำเภอ อำเภอหยังฮะ
ศีรษะ
ศรีสะ
กระบือ
กระบือตำบลศรีสะกระบือ
เอาเบิดเบิดถุงน่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลือกเอง
อยู่นนท์
เอาแฟลตกล่อง
ใช่ไหมนนท์หรืออะไรคะ
นครนายก
นายครนายกนะคะ อุ้ยบอกยำได้กระลืนยำนั่น
รถติดขนาดนี้เสร็จรังสิตนครนายก
รถติดขนาดนะคะ โอเคค่ะสันเฮากับพร้อมสิเดินทางแล้วนะคะ ทุกคน ผู้ใดอยากไปหาน้องไปกันได้เลยนะคะ อันผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องแม่แอ้มชัดๆด้วยนะคะเฮากลับไปกันเด้อฝ่าเดินทางบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ